ิจกรรมสวดมนต์ความเพียรมหาจักพัทยอดรวย2ชิตพนโนริศ201ครั้งที่13วันที่15มกราคม25 6 8บทที่8บทสวดธรรมาจากกัปปวัฒนสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสามายังพระควาภาส พารานาสิยังระาอา,าติอิสิป,ปตะเนมะคทาเยตาตะโคภักขวาปัญจวัควคิเยภิกขุอมันเตสิเทวะเมภิกขเวอันตาปาปพาชชิตนะนะเซวิตภาโยจายังกาเมสุกามะสุขันริกานุโยโค ทีโนคำโมปุถุชนิโกอาณาเิโยอาณาทัสสนหิโตโยจะยังอัตตริกะมะทานุโยโคทุกโขอาณาเิโยอาณาทัสสิหิโตเอเตเตภิกขะเวอุปโพอันเตอนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาต๊ะ ทาคะเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกระณียานกะะระณีอุปัสสามยะอภิญญาญาสัมปธายะนิพนยาณยะสังวัตติกาตมาจาราภิกขเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตเตนะอภิสัมพุทธาจากุกระณียานกะะระณี โอปัสมาะอภิญญาญาสัมโพธายะนิพพานญาสัทสังวัตติอายะเมวะอะริโยอตังคิโกมัคโคเสยยที่ทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโคซาภิกษเวมัชิมาปฏิปทาแต่ถาคาเตนะอภิสัมพุทธาจาคูกรณีญาณกรณีุปัสสามญาอภิญญาญาสัมโพธายานิพานาญาสังวัตติหาอีทังโคอาณพภิกษเวทุกข้างอริยสัจัง ชาติปิทุกขาชราปิทุกขามารณัมปิทุกขังโซกปะริเทวะทุขโทมัสุปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัพโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยัมปิชังนราภิตตัมปิทุกขัง สังคิเตนะปัจจุป,ปาทานะคันทาลุกคางอีทางโคปะนะภิกเวภิกษสมุททยอาริยสัจจังยายังตันหะโปโนภพภาวิกาหนันทิราคาสะหะคาตาตะตาตะตาพินันทินี้สัยอียาทิทังกามตันหาภาวาตันหาวิภาวาตันหา อิทังโคปะนะิกขเวทุขนิโรโทอาริยสัจจโยตาซาเยวะตนายะอาเสสะวิราคนิโรโทจาโคปาตินิสโคมุติอะนารโยอิทังโคปะนะิกเวทุขนิโรทะขามินนปิปัาอริยสัจจัง อายะเมวะอะริโยัตังคิโกมะโคเสียที่ทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาอิิอีทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปูเพอานนุสูเตสุธรรมเมโซ จากุ้มอุทธาปาธิยานอุทธาปาธิปัญญาอุทธาปาธิวิจาอุทธาปาธิอารโกอ,อุทธาปาธิตังโคปะนิทํรทุกขังอริยสัจจังปารินเยยังเมวิขเทเวมิขเวภิกขเวปุเพออน,นุสุเตสุธรรมเเมสุ จากุ <LY N cs ide> ้งอ <Bond i> ุทธปาธิยานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิจาอุทธปาธิอโรโคอุทธปาธิตังโคปะนิทังทุกังอริยสัจจังปริญญาตันติเมพิกเวปูเพอนุเซสุเตสุธรรมเมโสจากุ้งอุทธปาธิยานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิจาอุทธปาธิอโรโค อุตตปาทีอีทางทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกขเวปุเพอนันตุสูเตสุทมเมสูจักคุ้อาางอุตตปาธิญาณังอุตตปาธิปัญญาอุตตปาธิวิจาอุตตปาธิอโรโคอ,อุตตปาธิตังโคปนิทางทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหาตัพันติเมพิกเว ปูเพอะนัตุสูเตสูธรรมเมสูจักพุ่งอุทธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิจาอุทตปาทิอโรโคอุทตปาอิตั้งโคปนิทั้งทุกขะสะมุทโยอาริยสัจจังปะหีนันติเมพิกะเวปูเพอะนัตุสูเตสูธรรมเมสูจักพุ่งอุทธปาทิยานังอุทตปาทิปัญญาอุทตปาทิวิจาอุทตปาทิอโรโคอุทตปาทิ ทั้งทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมพิกเวปูเพออนุสุตเตสุธรรมเมสุจากคุงอุตตปาทิยานางังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอารโกอุตตปาติทั้งโคปานิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจชิการพันติเมพิกเว ปูเพอานัตุสุเตสุธรรมเมสุจากกุ้งอุทธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาอุทธปาทิอโรโคอุทธปาทิตังโคปาณีตังทุกขะนิโรโตอาริยสัจังสัชิกาตันติเมภิกขเวปูเพอานัตุสุเตสุธรรมเมสุจากกุ้งอุทธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาอุทธปาทิอโรโคอุทธปาทิ อีทั้งทุกข์นิโรธาคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนุสูเตสุทพเมสุจักคุ้งอุทธปาทิญา,าอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชาอุทธปาทิอาโรโกอุทธปาทิเตตังโคปนิทั้งทุกข์นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจงภาเวตพันเต เมพิกเวปูเพอน,นุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุททปาติญานังอุอทถปา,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 าธิปัญญาอุทถปา,าธิวิชาอุทถปา,าธิอ,รอโรโกอุทปา,าธิตังโคปนีตังทุกขนิโรธะคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิกเว ภูเพอน,น,นุสุตเตสุธรรมเมสุจักคุ้งอุทตปาทิยานังอุทตปาทิปัญญาอุทตปาทิวิชาอุทตปาทิอโรโกอ,อุทตปาทิยาวะกีวันจะเมพิกเวอิเมสุจะตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตังทวาทาัสาการังยถาภูตังยานทัสสนังนะ วิสุวิสุทธิ์ทางอาหุอสิเนวะตาวะ้างพิกเวเทวสเทวะเกสโรเกสามาลาเกสพัมมะเกสาสา,สามนารัมมะนิชาปัา,าย,ยะสเทวะมโนสัยยาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทธโภป,ปัญญาสิ่ง ยาโตจะาคู่เมพิกะเวอิมเมสุจาตูสุอริยสัจเจสุเอวัมติปะดิวัตังทวาทัสาการังตะทาะภูตังยานะทะสัสสนังสุวิสุทธังอโฮสิอาาัตถะหังวิพิกะเวสาเทวเกโรเกสัมมาเกสัพัมมะเกสาสามนานะพัมมานิยา ปัชายยาะสาเทวมานุสัยยาะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอะพีสัมพุทโธปัตจัญญสิงยานันจปะปนะเมธาสะนังอุาาทปาธิอากุปปาเมวิมุตติอะเยมันติมาชาตินัตถิธานิปุณนาโวติอิธิมะ หัวจะพักข่าอาตามาอาตามนาปัญจวัคคียาพิโคพักข่าวโตภาสิตังอภินันทุงอีมัสะมินจารนาเวยากะระนะัศะมิงพันยะมะาเนอายสมะโตโกนทันยสวิระชังวีตะ มะลังถามมาจากกุ้งอุปาาิยังกินจีสมุทะยรรมังสัพพันตังนิโรธมันเตปะวติเตจะพักวะตาธรรมะจากเกผุมมาเทวาสัตถมสัทธมนุสาวาสุงเอตัมพักวะตาภารานสิยังอิสิปะตาเน มิคาถาเยอานุตรังธามมาจากกังปวัติตังอาปาติอปาปิติวัติยังสมเเนะวาพระมะเนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพรหมุนาเววาเกนจิวาโรกัสมินติ ผมมานางเทว,วานางสัตว์ทางสุตตวาจาตุมหาหราชิกาเทว,วาสัทธมนุษย์เวสุงจาตุมมาหราธิดาธิกานางเทวานางสัตว์ทางสุตตวาตาวาติงสาเทว,วาสัทธมนุเซมนุษาเวสุงเทวะตาวาติงสานาง เทวานางสัตทังสุตะวายามาเทวสัทธมนุสสาวสุมยามานางเทวานางสัตทังสุตวะตูศีตาเทวาสัทธามนุสสเวสุมตูศีตานางเทวนางสัตทังสุตวะนิมมานารตีเทวสัทธามนุสสาวสุมนิมมานารตินางเทวานางสัตทังสุตวา ปารนิมิตวสสวตีเทวาสาธามานุสาเวสุงปารนิมิตวสสวตินังเทวังเทวาสัตธังสุตวาพัมมะยิกายิกาเทวาสัทธามานุสาวสุงเอตัมภักขวตาภารานาสิยังอีสิบป,ปาตเนมิขาทายอานุตตรัง ถามมาจากกังปะวะติตั้งอัปปติวติยังสัมมาเนนะวาพรามะเนนะวาเทเวนะวะมามะเรนะวาพระโมนะวะเกนะจิวะโรกัสสะมินติอิติหะเตนะขะเนเน,เนะเตนะมาหุตตะเตนะยาวะพรามะโรกัสสัตโตอัปปุคคะชักขัต จีอายันจธาสสะอาสิโรกตาโตสังกัมปีสัมปะกัมปีสัมปะเวทีอาปะมาโนจะโอราโรโอภาโสโรเกปะตุระโหสีอาติกัมเมวะเทวานังเทวานังภารวังอาทะโกภคะวาอุทานังอุทานสิ อัญญาส ality, ิวัตถะโพกนทันโยอัญญาสิวัตถะโพกนทันโยตีอิติหังอายัสมุทโกนทันยัสสะอัญญากนทันโยเตวะนามังอะโหสีติบทที่เก้าพุทธานุสติ อิติปิโสพคะวาอรหังสัมมาสัมพุโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุกะโตโรกวิถุอันุตตโรปุริสามะซาติสัทธาเทวามโนสั้นังปุตโตพคะวาอาติบทที่สิบธรรมานุสติสวาฆ่าโตพคะวาตาธรรมโมสั้นจิติโกอากาติโกเอหิปัสสิโกโอปันญิโกปัจตังไว้ที่ตับโพวินโยหีติ บทที่11สังขานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโขยะยาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสทราบว่ากสังโฆยาิทังจะตาลิปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุขลาเอสปัควปโตภะเอสปัปควปโตสาวกสังโฆอหุเนยโยปะหุนยโยทักหินโยอัญชารีกะรณิโยอนุตรังปุญญาเกตังโรกัสสาอาติบทที่12สสักกัตตวา สัคตวาพุทธรัตนังโอสัทัังอุตมังวรังหิตังเทวะมนุสานังพุทธเตชนณโสธินานาสันตุปัตตวะสัพเพทุกขเวสปะเวปัสะเมนโตเตสักตวาธรรมรัตนังโอสัทัังอุตมังวรังปาลิลาหูปัสสมมังธรรมเตชนณโสธินา นาสันตุปัทวาสเพเพระยาวูปัสมเมต,ตุเตสากระตะวาสังคารตานังโอสัตถังอุตมงวรังอาหูเนยยังปาหูเนยยังสังคเตเชนาโททินานาสั้นตุปัทวาสเพเอโรคาวูปัสมเมต,ตุเตบทที่13พระคาถาชินบัญชร ชยาสนาคตาบุทธาเชตวามารังสวะอานังจตุสัจจสภังราสังเงปยปิวิงสู่นราสภา ตันหังการาายโยหุทาอัตวิสตินายกาสัพเพปฏิติตาไม่หังมัตเตเกเตมุนีสราสีเซปฏิติตโตไม่หังพุทโธธรรมโมเทวโรจเนสังโฆปฏิติตโตไม่หังอุเรสภะกุณกัรโหราหาทายเยเมอันรุโตสารรปุโตจัตถกีเนก่อนทัญโยปิฏภาสมิงโมคะรานโนจะวะมาเกทากีเนโสเนไม่หังอาสุงอนันทาราหูลากาสะโปจะมมัทนาโมอุพาสุงวัมมะโสตะเกเกสะโตปิฏภาสมิงสุริโยพังกัโรหนิสิโนสีสัมปันโนโสปิโตมุนิบุงกะ กุมารกัสโพเทโรมะเฮซิกรวาตะโกโซไมหังวัฒนินจังปติทาสิกุณ a g ร r ปุนโนอังกุริมาโรจะอุปรินาลซิวารีเทราปัญจอเมชาตานารเตติรกามามาเสสตสิติมหาเทลาวิจิตาจินาสาวกาเอเดสิติมหาเทลาชิตาวันโตชินราชาฉาลันตาเสือเตชนาอังขะมังคีสุทันติตาลาตานงปุระโตอาสิทาคิเมตตาสุตกะรทจักขัง ปัจจโตอาสีว่ามีอังคุริมาระกังขันธโมราปิตันจะอาตานันติยสุตะกลงอาการเสด็นันอาสีเซซ่าปาราสันติตาชีนานาวรสัญยุตตาสัตตปะการังกตาวาตาปิตาธิสันชาตาอาภัย ชันตุปัทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินาเตยสาวาสโตเมสกิเจนะสทาสัพพุธปัญเชลชินาปัญระมัดชัมหิวิหารันตังมหิตะเลสาธถาปารนตุมักปาเรนตุมังสเพอเตมหาบริสัสภาอีเจวันโตสุขโตสุรัคโคชินาอนุภาวนาจิตุปัทโวธัมมานุภาวนาชิตตรสังโคสังฆานุภาวนาชิตันตรายตสัทธมานุภาวะปาริโตจารามิชินาปัญชเลติ บทที่สิบสี่บทสวดพาหุงมหากา <c oughs> ภพาหุงสหัสสมาธินิมิตซาวุทันตังกรีเมขลังอุทิตโครัสเสนามารังฐานาทิธรรมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาปวตุเตชยัมังกาลานิมาราติเรกมามพิชุพิยุชิตาัพปารติง โครัมปนาระวกรรมขมัตทัตยาขังขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสอาบวัตตุเตชยมังการานินาราคิลิงคาชาวรังอสิวัตถงคุรังทาวาคีจักข,ขมสสนิวสุทารุนันตัง เมตตามภูเสกวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังการานิอุคิตตทักขักขมะติหัตทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุริมารวันตาอิทีพิสังคตมโนชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังการานิกาตวานา กาธามุทารังอิวะคาพินิยจินจายะทุตถวาจานังชาณกายามาเชสันเตนโสมาวิธินะชุติชุติวามุนินชุตตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังกราณิสัจจังวิหะยบมาติสัจจากวาทะาเกตุง วาทาพิโรปิตามานังอาติอันทภูตังปัญญาปัทธิปัชริโตชิตตาวะมุนินโทอัเตเสชาภาไวสุเตชยมังคารานินันโทปะนันะพุชคังวิภูทังพระอิทิงปุเตนะเทระพุชยเคนะธามาปายันโตอัด อิทิอิทูปะเทสวิธินาจิตตวามุนินโทตันเตชะสะพาวัตุเตชยมังกาลานิทุขคาหะทีทิพูชะเคหะสุธาตัตถังรัมมะวิสุทิชุติมีทิปกาปิธานา ยานาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังการานิเอตตาปิพุทธชะยังมังการาอาตกาทายวาจโนทินาทิเนสารเตมาตันติหตตวานะเนกวิวิธานิจุปาทวานิ โมกังสุคังอธิคเมยานโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโทหิตายสาปปานินา ปูเรตวะปารมีสัพพะปัโตสัมโพธิมุตตมะเอเตนะสะจวัจเชนะโหตุเตชยมังคะระชยันโตโพธิยาโมเรสากยานังนันทิวัตโนเอวังตะวังวิชโยหีชยสุชยมังคะเรอปราชิตาปันรังเกสีเสปเทะทวิโปคะเรสอาบิเสเก สปะพุทธานะอาคาปโตปโมตติสุนักตังสุบังคาระสุปภาตังสุโมติตังสุขิโตสมุนโตจะสุยิตังรัมมะจาริสุ ปทาคีนังกายะกรรมังวาจากรรมังปทาคีนปทาคีนังมโนกรรมังปเนธิเตปทาคีนปทาคีนากิตตะวะรพันตเตปทาคีเนภาวตุสาปมังคารังรกคันตุสาปเทวตาสาปาพุทธานุภาเวนาสทาโดทิภวันตเตภาวันตุสาปมังคารังรกคันตุสาปเทวตา สัพพธรรม,มานุภาเวนาสัทาสทิภวันตุเตภวันตุสาปมังกรังรกขันตุสาปเทวตาสาัพพสังคานุภาเวนาสัทาสทิภาวันตุเตบทที่สิบห้าปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิ่งตะหิ่งตาธรรมมทธาเทนะพระวันโตปุชิตาโสทิ่งกะโรเตทาอาวิหาระมันทะเลทะเทราจะมัชชาวะนะวกาจะพิกโวะสะอารามิกาธานะปฏิอุปาสกาขามาจะ เทสานิขมาจะอิสลาสาบปาณะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภูชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเซทชาตาอัตโวปปาติคานิยานิกังธรรมะวะลังปฏิจเตสาเพปิทุกขัสากโรตุสรกยัง ถ้าตุจิรังสตังธรรมโมธรรมัาธาจะปุขาสังโคโมตุสมะโควาอาัทธายัตถายะจาหิตายะจาอัมหิรักขุสทัทธรรมโมโสัพเพปีธรรมจาริโนหูทิงสัมปะสัมปาปุเนยามาอาธรรมเมอริยะปะเวเทติเวทเวทเต ปัสนาหุนตุสัพเพปิปานิโนสพุทธาสาสเนสัมมาทารังประเวชันตโตกาเรเทโวปวัสุตโตบุตริภาวยาสัตตานังสม,มิธังเนตุเมธนิงเมตาปิตาอาจัจะอัตระชังนิจจังรักขันติปุตตกังเอวังธรรมเมนะราชาโน ปัจฉังรักขันตูสัปะทาบทที่16เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตาจะนุดจะนิทุกขาพยาปัตาจะนิพยาโซโกบป,ปัตาจะนิโซกาอาหุตูสัพเพปีปานิโนเอตวตาอหัมอเฮหีสัมภะตังปุญญะ สัมปทังสาเพเทวานุโมทันโุสัพพาสัมปติสิทธยาทานังทะทันตูสัทธายาอาสิรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิราตาหุนตูอัตชันตุเท е วตาคตา บทที่17เจ็สมังคระคาถาหุ้นตุสพพังสมังคารังรักขันตุสพเทวตาสาภาสัมสาภาพุธานุภาเวนะอสโธทีหุ้นตุนิรันตรงหุนตูสัพพังสมังคารังรักขันตุสพเทวตาสาภาธรรมานุภาเวนะอสโธทีหุ้นตุนิรันตรังหุนตูสัพพังสมังคารังรักขันตุสัพเทวตาสาภาสังคานุภาเวนะอสโธทีหุ้นตุนิรันตระ สัพเพปุทธาภรปัตตาปัจเจปเจกานจะยังปรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขั้พันธามีสัพพโซสัพเพปุทธาภรปัตตาอาปัจเจกานันจะยังปรังอรหันตานันเตเชนะรักขั้นพันธามีสัพพโซสัพเพปุทธาภรปัตตาอาปัจเจ นั่นจะยังพรังอรหันตานั่นจะเตเชนะรักขังพันธามีสัพโซสาเพพุทธาภระปัตาอปจเจกานั่นจะยังพรังอรหันตานั่นจะเตเชนะรักขังพันธามีสัพโซสาเพสพุทธาภระปัตาอปจเจกานั่นจะยังพรังอรหันตานั่นจะเตเชนะรักขังพันธามีสัพพโซสาวเพพุทธาภระปัตาอปจเจกานั่นจะยังพรัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขั้งพันธามีสัพโซสาเพพุทาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขั้งพันธามีสัพโส สาพเพปุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอะระหันตานันจะเตเชนะรักขั้นพันธามิสัพพโสสาพเพปุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอะระหันตานันจะเตเชนารักขั้นบันธามิสัพพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระนตไต้ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งพวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในสวดในการสวดสาธยายมนต์และทำธรรมะเหล่านี้ เพื่ออนุโทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้า,าและครอบครัวและวัตถุมงคลภาพปิตาย,ยอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหวครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนไปด้วยอนุภาพแห่งพระปริตรและจงสําเร็จทุกป,ประการเทินสาธุบุญกุศลของข้าพเจ้า,าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมเป็นถวายถวายเป็นพุทธ,ธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์จเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสําเร็จ,จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนาสารสมบัติปริวันสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสําเร็จในวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและ,จะเจริญด้วยจตุ พ,พิทธพรชัยทั้งสี่คืออายุวันะสุขะพระเทินขออนุขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดสถีทุกท่านสาธุ